นี่คือบทเรียนจากชายผู้ได้กำไร หนึ่งร้อย ล้าน แต่ล้มเหลวที่สุดในตลาดหุ้น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ตลาดหุ้นสหรัฐ ถล่มลงอย่างรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ชายคนหนึ่งยืนนิ่งในความโกลาหล หน้าตาแน่วแน่ เขาคือเจสซี ลิเวอร์มอร์ เขากลับทำเงินได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ขณะที่คนอื่นแตกตื่น เจสซีอยู่ในคฤหาสน์ ผู้คนยกย่อง ถือหนังสือพิมพ์พาดหัว อัจฉริยะตลาดหุ้น เขากลายเป็นตำนานของ Wall Street ถูกยกย่องว่าเป็นยอดนักลงทุนแห่งยุค เจสซีกลับมาเทรดอีกครั้ง กราฟตลาดซับซ้อน เขาหน้าตาเคร่งเครียด ใช้สูตรเดิม แต่เขาเริ่มมั่นใจเกินไป และใช้กลยุทธ์เดิมซ้ำ โดยไม่เผื่อทางพลาดไว้เลย กราฟดิ่งลงอีกครั้ง คราวนี้เงินหายวับ เขานั่งเงียบในความมืด ไม่นาน เขาสูญเสียทุกอย่าง และจากโลกนี้ไปโดยทิ้งคำถามไว้ว่า คุณไม่ได้รวย เพราะเก่งแค่ครั้งเดียว แต่คุณจะรวยได้ เพราะคุณไม่พลาดครั้งใหญ่ต่างหาก ได้มาไม่ยาก แต่การรักษาความมั่งคั่งนั้น ต้องใช้ความถ่อมตน ระยะยาว และพื้นที่เผื่อความผิดพลาด บางครั้ง ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การชนะเร็ว แต่คือการอยู่รอด ได้นานที่สุดต่างหาก บทที่ ห้า Getting Wealthy versus Staying Wealthy ได้มาซึ่งความมั่งคั่งกับรักษาไว้ซึ่งความมั่งคั่ง